การขึ้นและตกของดวงจันทร์ สวัสดีจ้าน้องๆ วันนี้พี่นับดาวจะพาน้องๆไปรู้จักกับดวงจันทร์ของเรากันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย ดวงจันทร์เป็นดาวลักษณะคล้ายทรงกลม เป็นบริวารของโลก ในคืนวันเพ็ญหรือวันขึ้น 15 ค่ำ จะมองเห็นดวงจันทร์มีรูปร่างคล้ายวงกลม มีสีขาวนวล มีร่องรอยสีเทาแต่งแต้ม ร่องรอยสีเทาที่มองเห็นก็คือหลุมบ่อบนดวงจันทร์นั่นเอง บางคนจินตนาการร่องรอยนี้เป็นรูปร่างต่างๆ เช่น กระต่ายหรือตากับยาย ดวงจันทร์มีการหมุนรอบตัวเองในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา โดยใช้เวลาหมุนรอบตัวเอง 27.3 วัน และใช้เวลาโคจรหรือเคลื่อนที่รอบโลก 27.3 วัน ซึ่งเราเรียกว่าการหมุนสมวาน คือเวลาที่ดวงจันทร์โคจรรอบโลก เท่ากับเวลาที่ดวงจันทร์หมุนรอบตัวเอง ส่งผลให้โลกเห็นดวงจันทร์เพียงด้านเดียว เราเรียกด้านที่หันเข้าหาเราว่า ด้านใกล้ ส่วนด้านตรงข้ามคือด้านไกล เป็นด้านที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ เมื่อเปรียบเทียบการแปรคาบโคจรตามมาตรภูมิศาสตร์ ระหว่าง โลก ดวงจันทร์ และดวงอาทิตย์ ทำให้เกิดเป็นเฟสของดวงจันทร์ จะซ้ำรอบทุกๆ ช่วง 29.5 วัน เรียกว่า คาบไซโนดิก การขึ้นและตกของดวงจันทร์เกิดจากการที่โลกหมุนรอบตัวเองในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา เมื่อมองจากเหนือขั้วโลกเหนือ ทำให้คนบนโลกมองเห็นดวงจันทร์ปรากฏขึ้นจากขอบฟ้าทางด้านตะวันออก และลับขอบฟ้าทางด้านตะวันตก การที่คนบนโลกมองเห็นดวงจันทร์ขึ้นทางตะวันออก และตกทางด้านตะวันตก เกิดจากการหมุนรอบตัวเองของโลก โดยเส้นทางการขึ้นและตกในแต่ละวันเป็นแบบรูปค่ะ